วันนี้แม่บ้านมีจะทำกับข้าวอะไรกินดีครับวันนี้ครับ
วันนี้ปลาสวายอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหมักปลาสวายกันนะคะ
ปลาสวายตัวใหญ่เลยนะครับ
ค่ะตัวใหญ่ไปโลนึงค่ะ อันนี้กิโลนึง70 บาท
ครับ
อันนี้คือ ที่เราจะหมักนะคะ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ
อันนี้เป็นผักชีลาว
เสียงดัง
ใบมะกรูด ข่าแก่ แล้วก็ตะไคร้
ปะพี่ปะ
กระเทียมรากผักชี
ป้าไปทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็พริกไทยดำนะคะ พวกนี้ เดี๋ยวเราจะโขลก รวมกันนะคะ เพื่อที่จะเอามาหมักปลาสวาย แล้วบางส่วนเราก็จะยัดไปในท้องของปลาสวายค่ะ ก่อนอื่นเราก็ รากผักชีนะคะ ที่มีเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาโขลกกับพริกไทยดำ สักครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำให้พอแหลกค่ะ ไม่ต้อง
โขลกพริกไทยดำไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับ
รากผักชีโขลกพอแหลก2 แว่น
ใส่มากเจ้าด้วยไหม
<laughs> มีหลานมาแอบชมด้วยนะครับตอนนี้
อะไรตรงนี้นะครับ
วันที่จะมาชมด้วย
มาชมด้วยเหรอครับชมไหนครับเราไหน
ก็กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมด้วยเหรอ
ค่ะเครื่องมือพร้อมเตรียมปรุงรส
โขลกพอแหลกนะครับแล้วก็ตักขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเตรียมปรุงรสนะครับ
ใส่อะไรด้วย
ที่บ้านจะทานชูรสนะคะ
เหมือนเดิมนะครับผงชูรส
ที่บ้านจะ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ที่ต่อย
น้ำปลาค่ะ
ตามด้วย
จำปา
น้ำปลา
น้ำปลา
สัก2 ช้อนโต๊ะ
ส่งท้องโจ๊ก
ค่ะจะใส่น้ำมันหอยสักนิดก็ได้นะคะ
ง อย่าให้ทอง
ใส่น้ำมันหอยค่ะ
อย่าให้ทองเพื่อน
ใส่น้ำมันหอยสักนิดหนึ่ง
1 ช้อนโต๊ะพอ
ท่านโต
น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ
แล้วก็ คนส่วนผสมค่ะ
และคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
อันนี้เอาส่วนที่เหลือ ที่เราเตรียมไว้อันนี้นะคะ เราก็จะคลุกลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะยัดเข้าไปในท้องปลานะคะ เอา เราก็คลุกเคล้า แล้วทีนี้เราก็จะไปทาที่ตัวปลา เดี๋ยวที่บ้านนะคะ จะเวลาหมักอะไรส่วนใหญ่ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะ ตัดหวานนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้มือนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างเนี่ย ทาไปที่ตัวปลาเลย วันนี้เราจะเอาเข้า ตู้ไว้หมักปลาไว้
คือปลาอะไร
ปลาสวายค่ะ อันนี้
ใครไม่มีปลาสวายเก็บตังค์ซื้อด้วยนะ
เราก็จะยัด ส่วนนี้เข้าไปในท้องปลานะคะคือน้ำจิ้มปลาสวายนะคะเราก็ทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็มีรากผักชีกระเทียมพริกแกงแล้วก็มะนาว น้ำตาล ชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะ
อันนี้คือส่วนผสมของน้ำจิ้มนะครับสูตรซีฟู้ดของที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะโขลกแล้วก็จะมาให้ดูนะคะทุกอย่างเนี่ยเราไปโขลกให้ละเอียดถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูนะ
ย่าทำอะไร
ทีนี้ก็ หมักเรียบร้อยแล้วทิ้งไว้สัก
มาจับจอย
1-2 ชั่วโมง
ทิ้งไว้ถึง
เราก็พูด
2 ชั่วโมง ครับ
น้องเกลอย่าพูดจ้ะ
ครับตอนนี้หลังจากที่หมักปลานะครับเอาเครื่องที่โขลกไว้มา คลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับก็เอามาทาบนตัวปลาสวายทั้งสองด้านนะครับ หลังจากนั้นส่วนที่เหลือเราก็ ยัดเข้าไปในท้องปลาสวายนะครับพร้อมเข้าตู้อบครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะนำปลานะครับที่เราหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเข้าไปในเตาอบ
180 องศา
180 องศาประมาณ20 นาทีนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูค่ะจนกว่าจะเหลืองแหละค่ะ
เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสำเร็จจะเป็นอย่างไร
ไม่ได้
เสร็จแล้วนะครับปลาอบนะครับ ชืบเป็นไงครับน่ากินไหมครับปลาอบสูตรย่าจ๋านะครับ
ครับ จะเจอครับอีก 20ป๊าป๊าก็ให้อีก20เหมือนกันเลย
ปั๊บ
นี่ค่ะ